สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาที่เขื่อนตะเกาครับผม วันนี้มีโปรเจกต์ใหม่ก็คือมาใส่มองครับผมใส่มอง เพราะว่านั่งนั่งๆไปแล้วรู้สึกว่าปลาเยอะมาก
เซ็งเนาะ ท่านเนาะรู้สึกว่าเซ็ง
เซ็งใช่เหรอ
มันอยากลงน้ำอ่ะ แต่ท่านไม่ได้ลงใช่ไหม
ใช่ผมเซ็งมากกว่า
เอาท่านท่านนั่งอยู่ข้างบนโอ้โห นั่งอยู่บนข้างบนเลยครับผมท่านศิวะ
น้องน้องน้อง
ครับผม
น้องน้อง <laughs> ควรจะได้ลง
นี่ครับไซมองครับไซมองพี่น้อง
เอามันคืออันนี้บ่ได้วะ
โอ้ยใหญ่มันยุงนะครับใหญ่มันยุงนะครับ
งานเข่าเลยละครับ
โอ
โอ้สวยแล้ว
้
มัน
ทำอะไรท่านมาเนี่ย
วันนี้มาใส่มองอยู่เขื่อนตะเกาครับผม
คือตะเกาเลยเหรอเข้าไปสถานท่องเที่ยวอะ
ครับ ครับผม โอ้ยไม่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 เขื่อนตะเขื่อนตาขั้นครับผม
แต่ก็อ๋อแต่คานเสร็จปุ๊บก็จะเป็น
ก็ตาเกาไงแสดงว่าตาคัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ
ไม่แน่
อ
เออ
เหมือนกันแล้วมั้ง
เออจะได้จะได้จะได้
เขื่อนตาคันครับผม
เรือตะเกาอยู่
ผ่านผ่าน
อ่านี่เห็นไหม
ผมผมไม่ผ่านผมไม่ผ่าน
ทำเลครับทำเลปลาไหลปลาไหล
ยัง
อืมได้อยู่ได้อยู่
มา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 
โอ้โหเขื่อนตะเกาครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเขื่อนตะเกากันนะครับ เราจะมาเล่นเขื่อนนะครับ
ตกลงท่านจะไม่ลงใช่ไหม
ไม่ลง
เฮ้
มันเย็นเกิน
จริง ๆ นะ
น้ำไม่อาบตั้งแต่เมื่อคืนอะ
จะไม่ลงจริง ๆ นะ
นอกนี่ยังมันคือเป็นแนวนี้
จริง
ครับเบิงบริเวณเขื่อนตะเกากวางแห้งครับผม
ครับมามือเธอแหลกเขื่อนครับตั้งแต่ห่างหายมา 20 ปีแล้วครับ
ฮะ
ห่างหายมา 20 ปีครับการใส่หม้อครับวันนี้
ยี่สิบปี
บ่เคยใส่พ่อเธอครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งก็เด้อครับจัก
รู้สึกว่าเราได้ออกสองช่องนะ เบาเบาเบาอิน เบาอินนี่สองสองช่อง
ๆช่องเนี้ย
ช่องช่องเลยนะ
รู้สึกว่าปลาไหลนะครับนี่
เอาละครับ
เฮ้ยเราต้องโยนนี้ให้ด้วยนี่ใช่ไหมเหรอ
โยนอะไรครับท่าน
โยนพวกเศษอาหารมาด้วยปะ
ฮะ
โยนพวกเศษอาหารมาด้วยไหม
โยนน้ำก็ได้ท่าน
โยนน้ำ
สักแก้วหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ทน
ครับผมสภาพบรรยากาศขึ้นตะเกาครับ ถึงแล้วบอก
ครับใจเย็นๆครับผมก็บ่เคยได้ใส่ดุนแล้วครับงานนี้ครับ
ไปผมว่า มันตื่นผดบอ
โอ้มันก็สุดพอดีตัวสุดแน่พอดี
เออ
กดข้างไหมท่านกดข้างนะครับบน
ไม่ไม่นั่นคืออัดไปอยู่แล้วแค่พักหน้าจอ
ยาวเลยเนาะ
ยาวเลย
เอ้าใส่ไปหอดใส่เหรอ
คือถ้าตกก็ขอหาหาให้เจอแค่นั้น
กันน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
กันน้ำเลย
ได้ครับได้โกโปร
โอ้
เอาละครับอืมเบาอินเบาอินเบาอินผมว่าใส่ไปหาต่อบ่
เดี๋ยวใส่อีกก้อนเหรอค่อยเอา
ตัวนี้มองจากเส้นนี่
บ่ทันได้หูเลยว่าจักเส้นแต่มันสิมาหาบ่แม่นบ่ครับโอ้มองมันยาวโพ
ท่านเพราะว่าใส่ตรงไปดีกว่ามั้งใส่ตรงไปนู่น โอ้ใส่ปลาตะโขกบ่
ลงไป
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจะไปใส่ครับ
ไปเอาไปไกลๆเลยครับไกลๆเลย
เอาเอาไป ไกลๆเลยบ่เอาไกลๆ
เบาอินครับเบาอินครับผมเปิดโตะเบาอินครับผมอยู่เขื่อนห้วยตะเกา
งานนี้มิ งานนี้ งานนี้มีหลุ่นครับ
มีรุ่นยังครับผม
หลุ่นปลาคอใหญ่ครับ
เบิ่งครับเขื่อนตะเกาเฮากวางปานใด
โอ้ย
คือบ่มีผู้สาวมาอาบน้ำมาวิน
จังว่าอยู่คือบรรยากาศไปตัดอันนี้
เนาะ
บรรยากาศแบบนี้ไปตัดเสียตัวได้
จะเสียตัวนะ
โอ้ยหญ้ายังอันนี้อยู่
เอาเบาๆหน่อยครับท่าน
บ่ยากหรอกครับอ้าวบ่มีไม้สักบ่
เอาท่านวะจะไม่ลงเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เห็นไหมครับบ่มีไม้สักแล้วมัน
หาไม้หน่อยไม่มีไม้สัก หาไม้เจิดไม้หน่อยข้างบนข้างบนข้างบน ครับผม ครับแล้วแต่แล้วแต่ท่านแล้วแต่
นี่นี่ไม้ทั้งอันนี้ก็ได้นี่
นู่นบนฟ้าเลยก็ได้โอ้ลึกลงไปเรื่อยลึกลงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ไปเรื่อยแล้วครับใกล้แล้วครับ มอง
อ่า
มองสนิติดฮอดปลาซิวครับถ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้องครับถ้าเบิ่งโอ้ยเลิกแล้ว
ลึกลงไปเรื่อยครับ ลึกลงไปเรื่อย ลึกแห้งลึกแห้งพี่น้องเอ้ยเรบาเฮเบาอิน อันเป็นตะยานแถกขึ้นขึ้นลึกลงไปเรื่อย
มากันเลิกจะเสียแล้วครับเพื่อนครับ
ไอ้โกโบรโกโบร
โอ้สะเทือนน้ำสะเทือนบกได้ครับบ่มีปัญหา
สิปักเข้าบ่ละมันคือมีแต่ดินทรายเด้
จังว่าอยู่ปลาบ่ปลาก็ปล่อยเลยแหล้ว ไอ้เอาแกลลอนก็ได้แกลลอนทั้งรถมีอยู่บ่
กระล่อนบ่มี
กระติกน้ำนะน้ำมัน
เอาขวดได้บ่
ฮะ
ขวด
เออขวดก็ได้ ขวดเฮ็ดตรงเลยแบบนี้เลย
ตัวนี้จักเส้นแล้วมอง ยกขึ้นมึง
มันบ่ฮอดพื้นนะมองนี่
บ่ว่าพื้นก็บ่เป็นหยังมองสั่น
อืม
ใส่อยู่เขื่อนตะเกาครับพี่น้องลุ้นกัน
ถ้าเบิ่งครับสิได้สิได้บ่ครับปลาคอใหญ่ครับ
อุ้ย มองสามเส้นเสด็จบปะคอยครับครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ อยู่ มาหากินอยู่เขื่อนตะเกาครับผมกับบ่าวอินครับผมกับทันศิวะเฮาครับผม
หลุ่นครับครับปลาคอใหญ่ตัวนี้โอ้น้ำท่วมเลยเว้ย
ลึกปะ
ที่จมแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับที่จมแล้วโอ้ติดแล้ว
เฮ้ยท้านะติดแล้ววะไปไปลองไปลองไปลอง
เยอะด้วย เยอะด้วย
นี่แหละครับผม
มามามาแล้วแล้วแล้วดิ
นี่แหละครับผมบริเวณเขื่อนตะเกาครับผม ความกว้างของเขื่อนตะเกา เห็นไหมครับใส่มองปลาติดเต็มมองเลย
ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับผมสำหรับการใส่มองอยู่เขื่อนตะเกา
บอลครับมาเที่ยวครับ ไม่ไม่
ไม้ท่านไม้
ทำไงเหรอ
โยนไม้ให้หน่อย
โยนยังไง
โยนหน่อยโยนหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ครับดูผลงานครับพี่น้อง
ไหนฮะ
เบิ่งครับเฮ้ยจื้ยแป๊บเดียวน่ะ
เดี๋ยว
แป๊บเดียวน่ะ
อันนี้ใส่ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
นี่นี่นี่
เดี๋ยว
นี่
โอ้โห เยอะจริงอะ
หลายอ่ะครับพี่น้องเลยเนาะ
โอ้โห มานี่เลีย
นี่นี่อยู่เป็นตะเกาอ่ะ
เออ
หักเลย
สุดยอด
ท่านเอามองมาอีกอันหนึ่งนั่นในถุง
ว่ะนี่ป่ะนี่ครับ วันนี้เราเราเอามาสองไซส์นะครับผม
ต้องใช้นะครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กครับ
ใช้เล็ก
เฮ้ย
ใส่เล็กใส่เล็กคือซอซอคอนะครับ
มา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 
เออซอสคอต่อ
ครับผมวันนี้ถือสองตัวเลยกล้อง
ครับผมอ่า
อ่ามันคือพันกันแนวนี้เนาะบัดมันคือเป็นใส่เล็กแนวใด
เอาจุ่มน้ำก่อน
พอเนาะ
จ่ายแล้วนี่จ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วบ่
จ่ายแล้ว
ขึ้นสีแดงแล้วบ่
ขึ้นแล้ว
สุดยอดเลยอะ
เป็นปลาขาววิไทยครับบ้าน
ปลาขาวอีไทย
อืมนี่ละบ่ทันได้ย่ามมัน
ธรรมดาจริงๆเนาะผมว่านะ
เยอะท่านเยอะ
ใส่ปุ๊บก็ติดเลยปุ๊บก็
ใส่ปุ๊บติดเลยอ่ะ
เออคู่เลย โอ้เขามาเป็นคณะจริงนะ
เขามาเป็นคณะมาเป็นทีม ทีมงาน เหมือนเราไปเป็นทีมงานแหละ
อืม ประมาณนั้น
ประมาณนั้นท่าน ประมาณนี้ ไม่เลนกว้างมากเลยอ่ะโกโปรอ่ะ ดูอ่ะ จับเนี่ย
เรียนมีแค่นั้นแหละ
เห็นเห็นถึงท่านด้วยอ่ะ แต่ตัวนี้ไม่เห็นท่านนะเนี่ยต้องหันหา
ฮะ อืม
ท่านมีมีแก้หนาวไหมนี่ อยู่ข้าง
แต่มือท่านไม่ว่างไง
โอ้
ได้ปลาไปฝากเมียทำนี่ดีใจตายเลยครับ
โอ้ย
สามีก็
แมน
เมียก็บ่กล้าทิมแล้วครับนี่
อืม
บุญหัวแล้วครับพี่น้อง
มามากินปลาอยู่นี่เบิดพันสองพันครับ
เบิ่งครับเบิ่งแต่ปลาหลายบ่หลายเฮาสิว่าเอาถุงปุ๋ยมาเลยครับน่ะ
เอออีหลีจะเต็มไหมเนี่ยวันนี้ดูนะ
เล่นถุงปุ๋ยมาเลยครับพี่น้อง
ย่านบ่พอใส่ครับ
ย่านบ่พอใส่ครับใส่เลยก็ถึงเลยเนาะ
อืม
ถ้าฝนตกมาแห้งๆสิคักครับผมเบิ่งบริเวณเฮา
นี่
กันตรับกันตรับ
เบิ่งปลามันแล่นออกหาเซิงกันครับผมไปเขื่อนเฮามันกว้างครับผม
เชิญปลากระตรอบครับ
เออนะ
เห็นบ่มาถึงมาอีกนี่
เออ
บ่เขาเอิ้นว่าปลาหอยเขมิ้น
ปลาฮีเขมรบ่
บ่แม่นครับปลาหอยเขมิ้นจะ
แม่นบ่
บ้านเฮาเอิ้นหยังปลาตรับบ่
กันตรับกันตรับ
ตรอบตรอบ
ไอ้ฟังเขาไม้เฉยแล้วก็ไม่รู้ เออเมียรักเมียหลงเนี่ยอย่างงี้นี่ มากินเหล้ากินเบียร์มากินเหล้ากินเบียร์แล้วได้ปลากลับบ้านอีก
แต่บ่าวบ่าวอินมาคุ้มเลยเนาะ
เออคุ้มดีครับโอ้โห
บ่าวอินมาคุ้มครับผม
คุ้มเลย
สุดยอด
ปลากระตรอบครับ
หุ่นดีไปสิภาษี
โอ้ยมองขาดครับพ่อแม่พี่น้อง
มองขาดนะ
ครับ
วาดมองขาดบ่าวอิน
แต่แค่มอง
ฮะ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
อ้าวมาแล้วครับหลุดแล้วครับ
ได้แค่มองนะ
ครับผม
โอ้โ
เออได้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 
โอ
หเพียบเพียบเพียบ
้ยเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่นะครับผม
อ้าวไปแล้วทง
ไอ้นี่ได้กู้กู้กู้เลยนะ
ดูได้เราค่อยปลดนะเนาะ
เออครับผมกู้เลยกู้เลย
ดูเลยครับ
โอ
มัน้สุดยอดอะไรเช่นนี้เบาเฮง
ย มาเรื่อยๆแล้วครับ มันมาเรื่อยๆอยู่ครับ
นี่ครับปลามันแฮครับผมปลามันแฮ
โอ้
ไหลอยู่ไหลอยู่
หลายอยู่หลายอยู่ครับ
เดี๋ยวน้องก้มทำอะไรพี่
ก็
มันเป็นอะไรที่ โอ้บ่มีคำบรรยายเลยครับก่อนมาเรื่อยๆครับพูดพูด
เบิดหลายตัวนี่พี่น้อง
แลนคักแลนนะครับ
อยู่ทางไหนกับมหาไซเลยครับ อยู่เขื่อนตะเกาเฮาเลย เสื้อผมเสื้อผมปลาไหลอีหลีคำแล้วคำแล้ว
ทำนี่แหละครับ
อืม ถือกลางเนาะ
อยู่ข้างล่างแล้วที่ไหน
เออ มันถือตีนกลาง
โอ้ย มันสิให้น้ำลายบ่ครับ มันคือมิดที่ดีเหรอทางนี้เหรอครับ
ถ้าผีมันไกล เอาครับได้ปลากับพ่อได้มกอยู่เนาะสุดก่อนก็ได้หลายเติบอยู่ครับ อ่าโอ้มีบวกปลายังไปมีบวกกันนี่นะฮะ
คือหยัง
ทันสีบาครับ
โอ้ยมอง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ขาวจัวเลยเบาอิน
ไหน
นี่ไง
โอ้ นี่ล่ะบ่โอ
นี่ไง
้ มันก็หนีมาถือกันนี่คือกันล่ะครับ ไปไสบ่พ้นนะครับปลา
ฮู้ฮู้ฮู้เห็นนังขวกๆเลย
นี่ ขวกแล้วครับถึงหญ้าครับ มันถึงหญ้าครับ มาน้อง มาน้ำลึกแล้วบ่ค่อยมีปลาปานใดดอกครับ มานี่โอ้ย
เออ
ว่าแต่บ่มีก็มันก็มาถึงเรื่อยๆอยู่ตั่วครับ
เนาะถือเรื่อยๆเนาะ
อ้าว ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่อ้าวๆใส่ข้าวเดียวนะครับจักฮอดบ่ฮอด10นาทีดอกครับ
บาวินยกมั้งยกโชว์มั้งสูงสุด ยกข้างไว้
โอ้ยให้ล่ะปลา
เดี๋ยวๆยกข้างไว้โอ
ได้อ้ยู่อันนี้เนาะพอ
ข้างไว้อีกหน่อยนึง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 พับพับหนึ่งกัน เออเออเออ
นี่เราวิถีชาวบ้านครับวิถี
โอเคครับผมวิธีสวรรค์เนาะ
ชาวบ้านเราหากินง่ายๆ กินตามลำคลอง
ครับผมมาเล่นเขื่อนกันกะบ่ให้มันเสียเวลาเฮาก็เตรียมหมองเตรียมหยังมาเรียบร้อย
ห้วยน้ำเรานี่แหละครับ
ครับพอได้อยู่ได้กินได้อยาก
เอาอยู่เออพอได้อยู่ได้กินได้อยาก
เดี๋ยวมกท้องมกก็ถือว่าได้แล้วครับผมเฮาก็กินแล้วเว้นแล้วมือแล้วแรงไปเนาะเบาอินเนาะ
แม่นแม่น
แล้วมือแล้วแรงแล้วเว้นไป
โอ้ยน้ำก็เลิกมาเลยครับ
โอ้สิจมแล้วครับผมเป็นทำอะไรเรือเบาอินเด้อ
ค่ะครับครับครับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวสิจมละกล่องมันสิจมละ
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขี่ตะเวนก็เริ่มสิตกดินแล้วครับผมเมืองเขื่อนตะเกา
บรรยากาศโอ้ยเป็นตาเสียตัวแรง
เอายกช่วยผมข้อหนึ่งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไหมเอาไหมมันกวงดีไหมเอาเบาอินหันมาหันไปเห็นเห็นมองมองมันคือหายเหมือนป่า
ปลามันก็อยู่ในนี่แหละครับ
ให้เบิ้ง
มองมานี่ครับ
ให้เอา
มันก็อยู่ในหม้อนี่แหละครับมันก็หลายเออ
หันเบิ้งหันเบิ้งหันเบิ้ง หันทางป่าหลายๆไหม
โอ้ยจักหันทางไหนล่ะเนาะปลาหลาย <laughs> อาเดี๋ยวค่อยไปหันเอา
อ่าโอเค
มันหาบ่พ้อครับเออมันมืดค่ำแล้ว
ครับผมก็ไปเรื่อยๆยามไปเรื่อยๆครับผมยกพี่ให้พี่น้องเมืองบ่ได้เพราะมันน้ำลึกเนาะครับ
มาเสียปลาตัวใหญ่ก็คือสิบ่ได้แล้วครับมองมันสามเซนนะครับ
โอ้มีแต่ปลาขาวครับผมถ้าใส่ที่มาย่ำขึ้นก็ยันมองหาย อยู่ไกลโพดใส่อยู่เขื่อน
ไกลโพด
ไกลบ้านแต่ของครับ
บ่ค่อยปลอดภัยปานใดครับ
มันบ่ค่อยปลอดภัยนะครับผม นั่นมองทุนมองลอยเต็มน้ำอยู่นั่นพูน
มองใหญ่เขาตัวนี้ โอเคครับ
ลีกหัวหนึ่งครับผม เนาะ
ว่านั่นจะสิถือจักตัวบ่
โอเคครับ ไปอีกหัวหนึ่ง
อ้าว
ถือว่าได้สำนึกโอเคแล้ว เพราะว่าปลดไปหลายเติบละ
อ้าวหมดไปหลายแล้วครับ
ครับปลดไปหลายเติบครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิให้ศิวะปลดปลาเทิงแล้วผมไปไปกู้มาอีกด่างหนึ่งครับ
แมนครับผม อ่า พี่น้องถ้ารุ่นนี้ รุ่นนี้ครับผม รุ่นนี้ก็ไอ้มอง อ่าซีเส้นเนาะ อีกดังหนึ่งครับผม อีกดังหนึ่งเอารุ่นกัน อ่า อันนี้เอาให้ท่านศิวะเก็บไว้ ท่านศิวะออกมารับตรงนี้ด้วยถุงถุงถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย
ปลาไว้พอพอได้ป่นก็บ่หลายปานใดล่ะครับก็ได้ประมาณ10กว่าตัวเนี่ยแหละครับงาน
ได้สิบกว่าโตวครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่
อืมอ่าปลดเด้อปลดปลดปลดไปมัดมัดนี่นี่เอาเชือกมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาท่านใส่ปลดเลยห้อยไว้ก็ได้ห้อยไว้ก็ได้
เอาละ เออเดี๋ยวผมปลดเอง
โอเค ท่านปลดเด้อ
อ๋อ
เดี๋ยวผมลุ้นก่อนลุ้นอีกอันหนึ่งก่อน
นี่นี่เออเดี๋ยวผมหาเชือกมัดก่อน
ผมว่าเบิ่งนี่นะครับสิเป็นแนวไหนครับสิออกหัวออกควายออกคู่ครับคิดว่า
อ่านะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง เออเอออ่า
ครับคือยากเติบอยู่ครับ คือ